ช่วงนี้ไปดูภารกิจของเจ้าหน้าที่ทหารพรานกองกำลังผาเมืองนะคะก็กำลังลาดตระเวนในพื้นที่แม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะปรากฏว่าพบเข้ากับชายต้องสงสัยนะคะกำลังขนวัตถุบางอย่างชายต้องสงสัยเห็นเจ้าหน้าที่ปุ๊บทิ้งของแล้วก็วิ่งหลบหนีข้ามฝั่งกลับไปที่ประเทศเพื่อนบ้านเลยปรากฏว่าพอเช็คดูนะคะสิ่งของซึ่งเป็นกระเป๋าที่ชายต้องสงสัยทิ้งเอาไว้ในนั้นมีทั้งยาบ้าแล้วก็เฮโรอีนค่ะ เจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ สามสองศูนย์หนึ่ง กองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สาม กองกำลังผาเมืองค่ะตรวจสอบกระเป๋าสะพายที่ชายต้องสงสัยทิ้งเอาไว้ที่ป่าแนวชายแดนไทยเมียนมาในพื้นที่บ้านแก่งตุ๋มหมู่สามตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ในนั้นนะคะพบว่ามียาบ้าหุ้มด้วยกระดาษเทียนไขห้ามัดมัดละประมาณ สองพัน เม็ดค่ะอยู่ในกระปุกครีมอีกหนึ่งกระปุกจำนวนสิบสองเม็ดรวมยาบ้าทั้งหมด หนึ่งหมื่นสิบสอง เม็ดนอกจากนี้ยังมีเฮโรอีนบรรจุอยู่ในขวดเครื่องดื่มเกลือแร่นะคะอีกหนึ่งขวดน้ำหนักประมาณ สามจุดห้า กรัมค่ะโดยการตรวจยึดยาเสพติดของเจ้าหน้าที่ทหารครั้งนี้ทำขึ้นนะคะตอนช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังปฏิบัติภารกิจออกลาดตระเวนป้องกันแล้วก็สกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนไทยและก็ประเทศเพื่อนบ้านค่ะจนกระทั่งลาดตระเวนถึงแนวชายแดนบ้านแก่งตุ๋มหมู่สามเจอเข้ากับชายต้องสงสัยหนึ่งรายสะพายกระเป๋าเดินลัดเลาะมาตามเส้นทางธรรมชาติจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเจ้าหน้าที่ก็เลยขอทำการตรวจค้นแต่ชายดังกล่าวรีบวิ่งหลบหนีข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ทิ้งเอาไว้แค่กระเป๋าสะพายอย่างที่บอกเล่าคุณผู้ชมไปของกลางทั้งหมดนะคะเจ้าหน้าที่ได้มีการส่งมอบให้กับตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่อายเพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ